สวัสดีค่ะ หมอดาว แพทย์หญิง Chatdao Jangwangkorn แฮชแท็กคุณหมอพริตตี้นะคะ แพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ หมอก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จก็จะหน้าแดงๆฉ่ำๆนะคะ เมือกๆนะคะ จะบอกพวกเรานะคะว่ายังไงก็ตามการที่เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั้นเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้เราอยู่นิ่งๆ เหมือนเป็ด เหมือนห่านที่เขาเอาไว้ทำพวกตับห่านนึกออกปะพวกนั้นเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาก็คือจะให้น้องเป็ดน้องห่านเนี่ยอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แล้วก็กิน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 พวกไหนก็คือกินขนมอย่างที่เราชอบไง กินขนมปัง กินข้าว กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ พอถึงเวลาคาร์โบไฮเดรตที่ล้นเหลือนั้น ก็จะแปลงร่างกลายเป็นไขมัน แทรกอยู่ที่ไหน แทรกอยู่ที่ตับไง พอแทรกอยู่ที่ตับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะ ก็คือทำให้ ไขมันที่แทรกตับนั้นทำให้ตับมันอร่อยค่ะ และมันก็กลายเป็นอาหารอันโอชะค่ะ อาหารที่ว่าก็คือตับห่านที่ขึ้นมาเสิร์ฟที่ภัตตาคารนั่นเอง คราวนี้ถ้าเราทำตัวแบบนั้นหนีไม่พ้นค่ะ เราก็จะกลายสภาพแบบนั้นนะคะ และยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงถ้าคุณนั่งนั่งนอนนอนกระดูกของคุณก็จะพรุนได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันไม่มีการออกกำลังกายกระแทกกระดูกอะไรเลยเนาะ คราวนี้ค่ะ อย่างหมอดาวเนี่ย หมอดาวก็อยู่คอนโดก็จริง แต่หมอดาวก็จะแบ่งเวลาออกมาวิ่งนะคะ แอโรบิกในคอนโดบ้าง workout นะคะ แล้วก็อันนึงค่ะที่หมอดาวจะมาแนะนำนะคะสำหรับพวกเราง่ายมากเลยค่ะ ก็คือจานทวิตค่ะ จานทวิตตึงตึง จานทวิตเนี่ยสั่งซื้อง่ายตามเว็บไซต์ทั่วไปซึ่งแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ จานทวิตวิธีการเล่นก็คือคุณวางมันลงไปกับพื้นนะคะ วางลงไปกับพื้นแล้วคุณก็ขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบแล้วคุณก็หมุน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 ง่ายมาก ถ้าสมมติว่าคุณมี Netflix คุณดูนู่นนี่นั่นอะไรของคุณอยู่ คุณก็ทำไปด้วยเพลินๆดีทำไปชั่วโมง2ชั่วโมงทำเบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่เคยออกกำลังกาย คุณจะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ง่ายนะคะ จากนั้นคุณก็ค่อยเพิ่มความแรงของการเหวี่ยงให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ ให้มันได้เหงื่อค่ะ คุณเปิดพัดลมให้มันผ่านตัวเบาๆเนาะ ให้มันมีเหงื่อออกซึมๆอย่างเงี้ย อย่างน้อยคุณก็ได้เผาผลาญได้ burn แคลอรี่ไปบ้าง ถึงแม้ว่ามันอาจจะน้อยหน่อย แต่มันก็ดีกว่าไม่ burn เลยใช่ไหมคะ burn น้อยแต่ burn นะนะคะ โอเคค่ะ อีกอันนึงค่ะที่หมอดาวจะแนะนำนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะตึงฮูลาฮูปค่ะ แต่ฮูลาฮูปเนี่ยปัญหาคือว่าการสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมุติว่าจะสั่งซื้อกันเนี่ยก็ต้องเลือกวงรอบที่ใหญ่หน่อย แล้วก็อย่างของหมอดาวเองตอนนั้นหมอดาวไปซื้อที่ FBT ที่รามคำแหงอะค่ะ ซึ่งแบบมันจะหนักมากแล้วมันก็ใหญ่มาก เพราะว่าอะไรหมอดาวต้องการแรงถ่วงเยอะ แต่เอาอย่างนี้ในขั้น basic เริ่มต้นใช้จานทวิต เพราะว่ามันไม่สิ้นเปลืองเนื้อที่ในการจัดวางเลยแม้แต่น้อย แม้แต่น้อยบอกเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ด้วยความห่วงใยนะคะ หมอดาวคุณหมอพริตตี้คนนี้ต้องไปก่อน อย่าลืมติดตามกันนะคะ 30 วันอยู่กันยังไงให้ปลอดภัยจากโควิดสู้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ